Good morning ครับ
Good morning ค่ะ
ตอน 10:40 Morning มาก
บ้า ก็ยังเช้าอยู่นี่
เรามานั่งอยู่ที่ไหน ร้านกาแฟแซนคาเฟ่พัทยา
ข้างๆ
ข้างๆที่พักซื้อกาแฟกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็ ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันต่อ เมื่อกี้เขาคุยกันอยู่เหมือนกันว่าเขาจะไปที่ไหนกันก็ ดูๆอยู่ว่าจะตามเขาไปหรือว่า <laughs> จะแวะไปเอง เดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปเช้าๆสั้นๆแค่นี้เลยเนาะ มากินข้าวแล้ว อิ่มแล้ว ไปจ้ะลมเป็นไงมั่ง ลมดีไหม
ลมดีดูหัวสิ
เดินไปทางไหนดิ
อ้าวบ้านอยู่ไหนวะ
เราไปดูทางนู้นตอนเช้าว่ามันเป็นเห็นไม่เขียวๆไม่รู้เขียวๆอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ทางนู้นอ่ะ
โหตรงนั้นเหรอ
ใช่
เขาไม่รีบออกใช่ไหมอ่ะ
น่าจะยัง ก็ยังอยู่กับตรงนั้นอยู่เลยน่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ในห้อง
ไหนบ้านวะอ๋อบ้านอยู่นี่
ในบ้านมันอยู่นี่
อันนั้นมันไม่อันนั้นมันหญ้า
ขอเนินหญ้า แต่ดูเหมือนน้ำมันไม่ได้ขึ้นจากเมื่อวานที่เราเห็นเลยเนาะ
อืม
ใช่ไหม แล้วนี่เราเดินไปแค่ตรงขอบปูนนี่ก็พอมั้ง
ใช่
จะลงไหม
อืม
แต่มีเด็กๆฮะ
กลับเลยแล้วไหม กลับเลยไหมล่ะ
ขับเลยก็ได้ เพราะมันก็ไม่มีอะไรเช้าๆมา เราก็เตรียมขายของกัน
เขาล็อกหรือเปล่าประตูอ่ะ
ล็อกต้องอ้อมกลับข้างหน้า ก็เดี๋ยวเดินกลับที่พักอีกรอบไปเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่า เขาจะไปไหนกันต่อ ตามที่บอก ไปจ้า ตอนนี้เรามาถึงกันที่คาเฟ่ชื่อว่า
มีทาน
ซึ่งที่จอดรถน้อยมาก
ไม่น้อยนะ
มันก็จะมันไม่น้อยหรอกแต่ว่าคนเยอะมาก
จริงๆแล้วไม่น้อยนะ อุ้ยเม็ดกาแฟเพียบเลย เอามืด
เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันก่อนเนาะ
กาแฟก็คือต่อได้เลยปะออเดอร์ก่อนไหม
ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ถ้ามันนั่งได้สองคน
อะไรนะ
เนี่ย
ดูที่อื่นก่อน
ริมในเลยก็ได้
ตรงนี้ไหม
ในที่สุดเราก็ได้มากันแล้วครับที่ ชิคชาน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในนี้ก็คือมืดนะคะ แต่ว่าอยากใส่แว่นดำงงจัง อ๋อ หน้าบาร์ตรงนู้นก็มี
เดี๋ยวรอขนมมาก่อนเนาะ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
วันนี้ก็ถ่ายรูปไปก่อนเลย ตอนนี้ครัวซองกาแฟและเค้กที่เราสั่งได้มาถึงแล้ว
กินกันเถอะ
กาแฟเป็นไงบ้าง
อร่อย
งั้นกินเค้กก่อนชิมเค้กหน่อย
เช็ค
เกลี้ยงจาน เก่งมาก
กินแทนข้าวเที่ยงแล้วนะ
เก่งมากๆ
แต่เค้กอร่อยนะ เค้กอร่อยครัวซองก็อร่อย
รีวิวบรรยากาศหน่อยสิ
ร้านสวย กว้าง
อ่ะจังหวัด
คือคนเยอะแต่ว่า มันก็ดูโล่งๆอ่ะ
นี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไหม ไปวนๆดูแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราจะไป ตลาดปลาอ่างศิลากัน <laughs> ถ้าทำเวลาได้ก็แวะ ไป ตอนนี้เรามาถึง
ดูรถด้วยค่ะ
ตลาดป่าอ่างศิลาแล้วครับ เดี๋ยวก็ ไปซื้อของกันก่อน คนน่าจะเยอะ มากๆ
ครับผมน้องๆเชิญเลยครับไปครับน้องๆด้านหลังเชิญเลยครับหนู ลูกค้าครับเชิญเลยครับน้องๆครับเชิญเลย
น่าจะไม่สะดวกแค่นี้ก่อน เมื่อกี้ ลงไปซื้อของด้วยความรวดเร็ว
เออรีบไปรีบกลับคนเยอะ
<laughs> คนมันเยอะมากแล้วก็ แต่ว่าไงถ่ายไม่ค่อยสะดวกเนาะ
ใช
ก็ซื้อของเสร็จแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็หมดภารกิจแล้วครับกลับบ้าน
่
คลิปนี้ก็
สั้น
กระชับเรียบง่าย หาวแล้วไปเดินทางกลับ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ